สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะ พาลูกค้ามาดูกับเครื่องแยกหินนะคะ ตัวนี้สามารถคัดปลายข้าวได้ด้วยนะคะ พวกเศษข้าวหักนะคะ หรือว่าดอกหญ้านะคะ คือเราจะเทผ่านตะแกรงด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพวกข้าวหักมันจะออกทางช่องนี้นะคะ แล้วก็ข้าวนะคะที่เราเทจากตะแกรงด้านบนเดี๋ยวมันจะค่อยๆลงมานะคะ ตรงด้านช่องนี้นะคะ แล้วก็ลงมาคัดเศษกรวดเศษหินนะคะ ตกลงมาตรงตะแกรงนี้นะคะ แล้วก็ลงด้านล่างเลย ตัวช่องที่ก้อนหินจะออกนะคะ จะอยู่ทางด้านท้ายนะคะ ก็คือจะออกทางด้านนี้เนาะ นี่ค่ะ ลักษณะด้านหลังนะคะ อัตราการทำงานตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อย กิโลนะคะ ต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะ โดยใส่หินลงไปในข้าว ข้าวกระบะนี้นะคะ จะใส่ก้อนหินไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ก้อนนะคะ ทั้งหมด เดี๋ยวใส่รวมไปเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทเข้าเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะลองการทำงานเครื่องให้ดูเลยนะคะนี่นะคะ ข้าวมันก็จะลงมาทางตะแกรงตรงนี้นะคะ เอาค่อยๆเทไป อันนี้นะคะ คือข้าวที่โดนคัดออกมานะคะ เป็นพวกข้าวหักนะคะ สังเกตได้เลยว่าข้าวจะเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ตะแกรงมันก็จะโยกๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือคัดหินนี่ก็จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่ตอนนี้เราก็ปล่อยตัวข้าวดีนะคะ ที่ผ่านการคัดออกมาแล้วนะคะ มันก็จะตกทางด้านนี้นะ นี่ค่ะช่องนี้มันจะมีหินตกลงมาอยู่นะคะ เดี๋ยวตอนท้ายสุดเราจะมาดูกันนะคะ ว่าก้อนหินที่เราใส่ไว้ทั้งหมดสิบก้อนนั้นจะมาครบหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็ปิดเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าก้อนหินนั้นออกมาครบหรือเปล่า ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะคะ ห้าแล้วนะคะตอนนี้ หกก้อน ใส่ไว้ทั้งหมดสิบนะคะ เจ็ดแล้วตอนนี้ เหลืออีกสองก้อนนะคะ เก้าแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เนี่ยค่ะผลที่ได้นะคะออกมาครบ สิบ ก้อนเลยนะคะ ก็ถือว่าเครื่องตัวนี้นะคะคัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับการแยกหินเนาะหากลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบสินค้าทางร้านเรานะคะ ก็ช่วยกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ